ค่ะเมื่อวานหลังจากกลับจากทำบุญนะคะวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ กลับมาก็เจอลูกนกหล่นอยู่ในถังน้ำที่มีน้ำแบบ ปริมๆนะคะ โอ้ตัวนี่เปียกปอนเลยหนาวสั่นซีดๆเลยนะคะก็เลย เก็บขึ้นมาแล้วก็มองหาแม่เขาก็ไม่เจอแถวนั้นก็ไม่มีรังนกค่ะเลยเก็บมาเลี้ยงนะคะ นี่กำลังจะป้อนข้าวเขา นี่มีอาหารลูกป้อนของนกแก้วนะคะดูนี่เขายังกินเก่งอยู่เลย เมื่อวานก็กินแบบนี้นะคะ เช้ามานี่รอบสองแล้วค่ะที่ป้อนนะคะ รอบสองแล้วนะอิ่มหรือยังลูกเขากินกินบ่อยค่ะแต่กินทีละน้อย นี่นะคะประมาณนี้ นะคะโตเร็วๆนะอยู่กับแม่ขอให้แม่มีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะลูกนะเดี๋ยวพอเลี้ยงโตแล้วเขาช่วยเหลือตัวเองได้ก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ ยังไม่รู้ว่าเป็นนกอะไรค่ะ กินแล้วก็นอนขนเขายังเป็นหลอดๆอยู่นะคะยังบินไม่ได้แต่แถวนั้นก็ไม่มีรังค่ะเลยต้องเลี้ยงไว้ ตอนนี้แม่หมอก็มีนกสี่ตัวห้าตัวกับเจ้าเนี้ยค่ะ <laughs> นกแก้วสองตัวแล้วก็นกของหยกอีกสองตัวนะคะ อยู่กับแม่ขอให้แม่เฮงๆรวยๆนะลูกนะเรียกลูกค้าดูดวงเยอะๆให้ได้เงินคล่องๆนะคะ จะเลี้ยงดูให้หนูแบบดีที่สุดเลย